วันนี้เรามาทำขวดสำหรับดีท็อกกันนะคะ อุปกรณ์ก็มีหนึ่งขวดน้ำเอ่อ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ แล้วก็มีดคัตเตอร์ค่ะ แล้วก็สายเชือก แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะ สายดีท็อกนะคะ
เริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกก่อน ขวด ตัดเฉพาะข้างบนนี้ออกนะคะ ตัดเลยค่ะ
แล้วก็เจาะด้านข้างเพื่อห้อยเชือกนะคะ นี่เราก็ได้รูซอกด้านแล้วนะคะ ก็ลอยเชือกเข้าไปเลยค่ะ โคกเสร็จแล้วเราก็ได้ เชือกยาวตามเราต้องการนะคะ เราก็ได้ขวดสำหรับดีท็อกนะคะ แล้วอันนี้เราก็เอาออกนะคะ เพื่อที่จะใส่สายดีท็อกเข้าไปค่ะ โอ้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาแลวิธีการดีท็อกกันนะคะ